นี่ครับ อันนี้เป็นผักหวานนะครับ พี่ปลูกกี่ต้นพี่
น่าจะหลายสิบอยู่ครับ
หลายสิบอยู่ อันนี้กิ่งตอนหรือหรือเม็ดครับพี่
อันนี้กิ่งตอน
ครับ
อันนี้เม็ดตอนนี้เม็ด
อ๋อ นี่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 เห็นไหมครับ
มีเม็ดอยู่มีเม็ดผสมด้วยครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งปลูกปีที่แล้วนี่นี่
พี่สายันเขาบอกว่าการปลูก อ่า ผักหวานเนี่ยมันต้องมีไม้พี่เลี้ยงจริงไหมพี่
ก็ใช่ครับนี่ใช้มะขามเทศเนี่ยเป็นไม้พี่เลี้ยงครับ
อ๋อ นี่เลย
พี่พี่เลี้ยงนี่มันจะมีแคต้นแคก็ได้
อ่า ครับ
แต่แคมันอายุสั้นประมาณเจ็ดแปดปีมันก็โทรม
อือฮึ
แล้วก็จะดีที่สุดก็คือตะขบ
อ๋อ
ตะขบก็ดีครับ
แต่แต่ตะขบมันมันก็มันก็โตเร็วนะ
โตเร็วแต่ว่าคือที่ผมเลือกเอาเป็นมะขามเทศเนี่ยเพราะเพราะว่าชอบกินด้วย
มะขามเทศเพราะว่าชอบกิน อา
แล้วก็มันมันอายุยืนด้วย มันระยะยาว
ครับที่สำคัญคือตอนนี้ติดฝักแล้ว
ตอน
ได้กินแล้ว
ครับ
อ๋อครับ อายุของกิ่งตอนนี้พี่ปลูกกี่ปีแล้วอันนี้
อันนี้สี่ปีแล้วครับ
โอ้ ได้ขนาดนี้ ตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะแกงนี่ได้เลยใช่ไหม
นี่แหละครับ เก็บไปก็
แกงได้เลยจวดเลยจวดเลยโอ้
ได้เลยครับครับครับ
นี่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 ทุกท่านมาดูนี่นี่นี่กำลังออกเลยนี่ โอ้ยอย่างงี้ก็อ่อนไปเนาะ
ครับต้องรอให้เขาได้
อ๋อ มันต้องใบมันต้องหมาดกว่านี้
สัก
นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ
อันนี้ก็จะแก่ไปนิดนึง แต่พอในจังหวะระยะเวลา
โอ้ถ้าถ้าถามผมผมชอบแบบนี้
เรามาเก็บไม่ทัน
โอ้โฮแกงใส่ปลาย่างแบบนี้อร่อยมากเนี่ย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 อย่างอย่างเงี้ยอร่อยเลยครับเนี่ย
เก็บเลยครับ
นี่นี่นี่ทุกท่านดูนะ เนี่ยใบใบยังไม่แข็งนะครับ บอกไว้ก่อน คือผักหวานจะบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องไปเด็ดใบเขาอะไรอะเอ่อมันจำเป็นนะเพราะว่า
ยิ่งคือคือถ้าไม่เด็ดก็ไม่ได้กินยอดครับ
ใช่ ไม่งั้นเราจะไม่ได้กินยอดใหม่นะครับ
คือเนี่ยไม่ทันก็
ชะอมผักหวานกระถิน นี่นะครับผักพวกนี้นะครับ ถ้าคุณไม่เก็บเขา เขาก็จะไม่มียอดใหม่ให้คุณกินนะ นี่เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริง นี่เห็นไหม
เอาทำอะไรกันนะครับนั่นนะ
เอาเก็บผักหวานสิพี่แดงมาเร็ว นี่มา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 นี่นี่นี่
เหมาเลยคนละต้นเลย
เออ เล่นคนละต้นเลยนู่นนู่นดูคุณนี้มุมมุมมุมนู้นคุณนี้ไปมุมนู้นเออ นี่เอาเอาพี่แดงมามามา
เอาเก็บไปเฮ็ดอย่างนั้นนี่
โอ้ไปแกงใส่ปลาแล้วเนาะปลาย่างนี่อย่างแซ่บเลยนะนี่
เอาไปแจกข้างบ้าน
บ้านอาตมาไม่มี
อะ เอาผมผมผมย้ายไปอยู่ข้างบ้านด้วยคนงั้นน่ะ
เอาไปแจกข้างบ้าน
เออ โอ้โหดูสิ
เอาโอ้โหนี่มันสี่ห้าต้นเลยนะเนี่ย
นี่แหละปลูกมานี่เห็นไหมมีไม้พี่เลี้ยงมีอ๋อมีชะอมนู่นด้วยเอ้ยอะไรนะมะยมมะยม มีมะยมมีมะขามป้อม โอ้ปลูกผสมผสานกันครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อมะเขือพวงนะฮะ
อันนี้ที่ไหนนี่ครับ
พวง เขือพวงไร้หนาม
อันนี้อันนี้บ่อพลอยครับบ่อพลอย
ไล่ใครอ
เอ่อไร่พี่สายันไร่เอ่อโสดาล้วน
อ๋อ
เอ่อเอ่อไพรล้วนไพรล้วน
ไฟล้วน
เออ ชื่อคุณพ่อกับคุณแม่ครับ อันนี้ครับ
เอาแล้วมันมันเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้คนดีๆที่ไหนเล่า
เอาเหรอ
อืม
เอาตายแล้ว แล้ว แล้วผมจะทำยังไงล่ะ
เออ
แปลความหมายให้ด้วยสิ
เนี่ยเนี่ยขยายความไว้ให้แล้วนะเนี่ย
เออ
เออ เนี่ยเนี่ยดูเอาจริงๆอ่ะดูแต่ละคนเนี่ยดูดิคนดีๆที่ไหนเนี่ยมาเก็บ
ตาย
โอ้โห
อะไรกันแต่เช้าเลยดูดิเนี่ยแดดเนี่ยเห็นไหม
งามมากเลยค่ะ ดูสิคะพี่ทิพย์มีแต่ยอดสวยๆอวบๆทั้งนั้นเลย
เห็นไหม คุณนี้บอกไว้ก่อนนะแม่บอกจะไม่กลับสารคามแล้วงานเนี่ย
จริงเปล่าโอ้โห
เออเฮ้อโอ้โหนี่
จัดให้เลยนะ
โอ้โหนี่ดูต้นนี้ พี่สายันอาทิตย์หน้าต้นนี้นะ
อีกสองอาทิตย์ครับ
นะ
อ๋อ
โอ้โหนี่เตรียมหม้อแกงเลย
พี่สายันกี่ กี่ปีคะเนี่ยพี่จ๋ากี่ปีคะเนี่ย
อายุสี่ปีครับ
นี่สี่ปีเลยเหรอ
ครับ
อู้ต้นใหญ่เบ้อเร่อ.